พอดีกินครับ สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้ มากินใน ไอ้ตำขนมจีนตำกระปุ้น อันนี้น้ำปูร้าพาแซ่บบ่อแดงน้องหมวยนะครับทำมาจากปูนาเป็นหลักพี่น้องคนใดอยาก อ่าได้น้ำตำปูร้านัวๆเข้มข้น สนใจทักมาได้ ต้มยำทำแกงทำได้หมดเลยนะครับเห็ดได้ทุกเมนูนะครับพี่น้อง นี่ขนมจีนซองห่อห่อละเก้าบาทเนี่ย นะครับอันนี้คือหนึ่งห่ออันนี้ผมต้มมาสองห่อห่อละเก้าบาทเบิ่งครับได้บักหลาย ทำมาจากแป้งสดเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีนะครับพี่น้องขนมจีนห่อละเก้าบาท เนี่ย อันนี้ผมจะ ผมจะเอาน้ำตำใส่เพราะว่าผมตำมาแล้วแต่ว่าผมใส่น้ำปลาร้ามาแต่ว่าผมจะเอามาผสมกันกับน้ำปูร้าพาแซ่บบ่อแดงน้องหมวยของผมเอง เนี่ยใส่ลงไปเลยไม่ต้องย่านเค็มนะครับ ใส่เยอะก็ไม่เค็ม นี่ นี่ โอ้ฝูงบินต่ำกับไวครับ โอ้ยลืมเอาเม็ดกระถินมาอีกแล้ว ลืมเอาเม็ดกระถินมาอีกแล้ว รอเพิ่นมาทั้งมีก่อนฝูงบินต่ำ นี่มาผมจะมาโคเล่ไอ้ สีน้ำตำให้เบิ่งครับโอ้ย อือหือที่ ไหลลงมาอยู่ทางใต้ไปครับ สีน้ำตำผม อืม ตำใส่กันเลย เครื่องกระปรุงมาแล้ว นี่ นี่ มีอันนี้มากินกับพร้อมครับ มีอันนี้มากินกับพร้อมเนี่ย เนี่ยปู ปูนี่ อือหือ กระปูน้อย นี่พอดีคำตัวพอดีคำพอดีคำเลยครับ กินกับไอ้ส้มตำ อืม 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 แล่นหันแท้ เขากินแต่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตำซั่วขนมจีน บ่ต้องใส่เส้นไอ้มะฮุ่ง อืม อืม พอดีกินครับ
อ้วน
แกเอาแต่อองผลอุ้ยมึงในมันครับ มันครับ นี่
ก็น่าแม่นว่า ดีแล้วแล้วว่าหน้าไทย
อืม
ไม่ เอามาเดี๋ยวกว่าอะไร อย่างวะ แต่ว่า โอ้ยก็ตีปิดยางเลยว่า ดีสู้หลายว่ะ ดีมากเลยว่าว่า เอามาแม่ ไอ้เป็นมากันหัวมันว่า
อื้อหือ
วัดของแม่นไป
เส้นเหนียวนุ่มแห้งคักขนมจีน
ก็ตก เก่งเนาะ เจ้ายังไม่เจอของดี ไม่มีเลยยังไม่ให้ไหนวัด เฮ้ยมีที่ไอ้อะไรมันก็คือว่า โอ้
อืมฝูงบินต่ำกะ
เรามีท้ายสามพันทีเดียว มันมาเจ๊ นี่พากัน พากันเอา เอาอย่าง เขามีเงินหลาย ยากมาก ความเอาความเอา ไอ้เทป ไอ้เทป ไอ้ยุ่งไอ้ รู้ว่าไอ้นั่นแม่ เลยไปสร้างในนอกนอกนอก ปั่น แล้วงานไอ้มันถึงก็ตัวตัวไม่เอาลงก็มันทำให้ เข้า
โอ้ย
มันขาดมันตก
บรรยากาศยามแลงๆนึกว่า จรวดทางเรียบเพิ่นสิบ่มีก็ยังมีอยู่ <laughs> แมงวันนะ
มวยมันจะอยู่นะสิคนมันนานให้มาท่าตัวคนเอาคนไม่เคยมา อยู่ประเทศต้องหา ไปทางไว้ ให้มันก็ปีนึงก็บอกหาก็ได้บ่เกี่ยวว่าง นี่คือเรื่องมัน พวกพวก พวกเย้าให้ให้ นี่คือเรื่องในนอกหัว โอ้โหทางโลกมันถึงบ้างเดียว ปั๊บมันวิ่งเดียว ข้าวนะคนคนหมดนอนนะ คือเรื่องยากลาบ มันมันคัด หาด้วย เอาคุณด้านหลังเขากับเขายังอยู่ที่ตัวอะไร เขามีโค้งอยู่หัก ตัวเบิ้งเขาไปดี ตัวเบิ้งไว้
ก็เอาออกออกก็ได้ครับ
โอ้ อยู่ในประตูของตัวเยอะ เอาน้อยหัวเขาครับ
อืม
เรื่องปกติของเขาเยอะ
กุ้งมีต่ำเอ้ย
โอ้
ชื่อแม่นลายครับ อืม
ยังลงหนังเนี่ยตัวเหือเขาเห็นเดี๋ยวเขาจะมีกินลูกกระโดดเขาเห็นแบบ แต่ตัวปัญหาตัวที่สองเห็นว่าแต่หัว
แกะออก
ข้าง โอ้ยยังให้เว้าอยู่นี่นะเอาเขายังเว้าอยู่นี่
โอ้ ยอมฝูงบินต่ำ
ไปต่อไปพวกนี้บ่
ตัวพอดีกินคักงามคักพี่น้องเอ้ยตัวพอดีคำพอดีคำเลย อืม มาคุยจะกะกับปุ้น
กูเอกนี่เลยมีพูดเลยโตมีอีกเด้อ กูเอกโตสองหมื่น
พูดนะมันนะครับ โอ้ย มันปู สุดยอดอะไรปูยามนี้มันแห้งมันคัก กุ้ยกินกับไอ้เส้นกระปุ้น
มันยังไง อย่างได้ กูไปไข่หัวมันออกเล่นคอไปเหรอ
อืม อืม
มีผลงานที่มันออกมาผลลายตัวแท้
พูดนะ ใส่งามครับ
มันคือจะออกมาเธอ
เบิ่งสีน้ำตำครับ มันจะมีความนัวแบบนี้แหละบ่เค็ม นัวเข้มข้น